ก็สวัสดีตอนฝนหยุดนะฮะ วันนี้เราก็เดี๋ยวก็จะเกี่ยวเหยื่อนะฮะเพราะว่าฝนหยุดแล้วฮะ ก็อาจ จะถ่ายตอนเกี่ยวให้ดูไม่ได้นะ ฝนครึ้มฮะน่ากลัวมากครับฟ้าร้องบึมๆเลยฮะ ก็ ยังไงก็ เดี๋ยวดูตอนเราเกี่ยวเสร็จแล้วรอเราเลาะเลยดีกว่านะฮะมันๆเลยดีกว่าฮะ วันนี้นะฮะ อากาศแบบนี้ฮะ ปลาก็มีตัวฮะเสียงฮุบปุบปับปุบปับอยู่ฮะแต่ว่าไม่รู้จะกินเบ็ดเราหรือเปล่าฮะ ฝนก็พรำๆไม่อยากจะหยุดนะ ก็ขอชมนะฮะว่ามีผลงานหรือเปล่าฮะไปดูตอนเลาะกันดีกว่า ไปฮะ จากที่เราเลาะมาเที่ยวแรกมา สักพักนะฮะโอ้โห20 กว่าคันแล้วเพิ่งเจอ นี่ฮะ ตัวสวยนะ ตัวแรกฮะโอ้โหเบ็ด20 กว่าคันแล้ว ก็ ขอปลดนะแล้วก็ไปกันต่อฮะตัวสวยๆฮะ แล้ว เราก็เดินมาเจอนะเสียงมันดิ้นฮะอีกหนึ่งตัวฮะ เห็นว่าตัวโตหรือเปล่านั่นนั่นนั่น เนี่ย ตัวไม่โต ไม่ค่อยกินฮะวันนี้ เนี่ยตัว ใสปลาเค็มฮะ ตัวไม่โตฮะวันนี้ฮะ ไม่ค่อยกินนะเราเก็บเบ็ดมาครึ่งแล้วฮะ ปลา 3-4 ตัวตัวนี้น้อยไม่ค่อยกินนะวันนี้ ก็เดี๋ยวไป ชมมันต่อเรื่อยๆฮะ แต่เมื่อกี้ไม่ไกลฮะเดินมาเจอฮะ เสียงดิ้นแรงฮะน่าจะตัวดีฮะตัวนี้ ตัวสวยฮะ ตัวสวยเลยฮะ เห็นไหมเอ่ย ดึงมาดูดีกว่าโอ้โหดิ้นนะดิ้นนะ ดึงมาดูขวา นี่ฮะ โอ้โหตัวนี้ตัวสวยเลยฮะ มันต้องรุ่นนี้ฮะมันถึงจะแจ๋วฮะ โอ้โห ตัวเล็กเยอะมากกินแทบทุกคันเลยฮะแต่ว่าเหยื่อนี่สุดยอดฮะ ก็ไปชมมาเรื่อยๆฮะ วันนี้ตัวใหญ่ๆอีกหรือเปล่าฮะ โอ้โหมาตั้งนานฮะกว่าจะเจอฮะ ก็ตัวงามๆฮะ นอนอยู่ในน้ำอยู่ไหมเอ่ย ตัวก็พองามๆฮะ นี่ เห็นไหมเห็นหัวเนี่ย กลางจอเนี่ยขออนุญาตปลดก่อนนะฮะ ก็ อีกไม่เยอะฮะใกล้หมดแล้วฮะเบ็ดฮะอีกไม่กี่คันฮะ ขออนุญาตแกะก่อนนะฮะ ก็เราก็ดึงมาแล้วนะฮะตัวนี้นะฮะโอ้โหเมื่อกี้เราเดินเหยียบนะฮะไม่เห็นนะฮะ แม่ฮะตัวนี้ฮะ น่าจะได้กิโลฮะ ตัวใหญ่เลยฮะนี่ฮะ เต็มกำมือเลยนะเนี่ย นี่ฮะ แม่ติดอย่างนี้ถึงจะแจ๋วฮะเดินเตะคันเบ็ดนะฮะไม่เห็นปลา ก็ขอปลดก่อนนะฮะ แล้วเราก็ เลาะเที่ยวแรกเสร็จแล้วฮะ โอ้ได้มา นี่ฮะ ก็ได้ตัวใหญ่มาตัวฮะประมาณไซส์โลฮะแล้วก็ตัวรุ่นๆสัก10ตัวฮะตัวไม่โตฮะปลาฮะวันนี้ฮะ ตัวไม่ใหญ่ฮะได้ปลามา10กว่าตัวฮะ แต่ว่าถือว่าหมานอยู่นะฮะนี่ฮะ ยังถือว่าหมานนะฮะ รอบสองแล้วก็เดินมาเจออีกนะฮะ น่าจะตัวสวยนะสำหรับตัวนี้ ไปแล้วลมพัดแรงนะ ไหน ดิน ขึ้นมา กับตัวที่สวยฮะนี่ฮะ ตัวพองามๆฮะ แม่วันนี้ปลากินไม่ค่อยดีฮะ กินแต่เขียดฮะโอ้รอเที่ยวนึงได้ไปกี่ตัวอย่างเงี้ย ก็ มีตัวให้เห็นก็ยังถือว่าหมานฮะ ไปกันต่อเลยฮะ เราก็เดินมาเจอตัวนะฮะนู่นฮะ นี่ฮะ ก็ตัวพองามๆฮะ ไม่ใหญ่นะ ตัวรุ่นๆฮะ เดี๋ยวเราเดินมาเจอนะฮะนานๆจะเจอตัวฮะ กินแต่เขียดฮะ ก็ขอปลดก่อนนะฮะก็ตัวที่สวยฮะไม่ถือก็เล็กมากฮะ ไปฮะ เสียงอ่อยนะ จากที่เดินมาสักพักนะ ก็เจอตัวนี้ฮะ ขันเปียกๆเลยฮะ ไม่รู้ว่าตัวโตมากมันดึงยุบยุบยุบฮะเนี่ย ตัวใหญ่หรือเปล่ารู้มาดึงมาดึงมาตัวฮะ ตัวสวยเลยตัวนี้ คือเนี่ย ตัวนี้ครึ่งโลได้ครับ ครึ่งโลถึง6 ขีดนะฮะ แจ๋วเลยฮะถ้าติดแบบนี้ ไม่ค่อยจะเจอนะ แม่ โอ้โหนี่ฮะช็อตตัวที่สวยก็มีฮะ เล็กก็เล็กไปเลยฮะตัวสวยก็สวยเลยฮะ ก็ถ้า อาจจะไม่มีตัวใหญ่แล้วก็ จะไปสรุปผลที่รถเลยนะ ไปฮะขอปลดปลาก่อนนะฮะ ก็เที่ยวสองก็เราเสร็จแล้วนะฮะ ก็ได้อยู่ประมาณนี้ฮะ ประมาณ10ตัวฮะ ตัวสวยๆ2ตัวฮะ แล้วก็ตัวน้อยๆอ่ะปลาตัวไม่โตนะครับวันนี้โอ้โหแล้วก็กินเหยื่อสุดยอดเลยอ่ะ เหยื่อ400หมดไปแล้วฮะ โอ้โหฮะสุดยอดฮะ ก็ ยังไม่รู้ว่าจะเลาะอีกเที่ยวหรือเปล่านะฮะจะนอนหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะฮะ ก็ ขอติดตาม ก็กราบสวัสดีตอนเช้านะจากที่แล้วโอ้โห6 โมงเลยเราตื่นสายฮะลมพัดนอนหลับดีมากเลยโอ้โห นอนหลับแบบสลบสลายเลยฮะโอ้โห โชคดีฮะได้ยินเครื่องไฟฮะ6 โมงเลยฮะเก็บเบ็ดฮะ ก็ไงก็ไปเก็บเบ็ดกันต่อฮะ ไม่รู้ว่าจะมีให้ลุ้นหรือเปล่านะฮะขอติดตามนะฮะ ไปครับ จอตัวแรกเรามาแล้วฮะ น่าจะโตๆเลยฮะ ดิ้นคันจมเลยฮะ นี่คันเบ็ดเราฮะ ดูตัว ผมว่าตัวใหญ่ฮะมันดิ้นแรงฮะ ตัวแรกเรามาแล้วโอ้โหนี่นะฮะ โอ้โหใส่ขวามฮะ นี่ฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ฮะโอ้โห ได้ขวามเลยฮะตัวแรกฮะ เช้าฮะ มาเจ้า แหลมเลยอย่างเงี้ยฮะ แม่ปลากินตอนดึกฮะ เมื่อคืนเราก็ได้ตัวที่สวยตอนดึกหลายตัวนะ เราไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะ นี่ฮะโอ้โห ไซส์งามๆเลยฮะ แหมไปลุ้นตัวอื่นต่อฮะ เราก็เดินมาเจออีกหนึ่งตัวนะ ไซส์งามๆฮะ ดินจะจ้องจ้อจ้องจ้ออยู่เนี่ยนี่ฮะโอ้โหมา นี่ฮะ ก็ ตัวสวยฮะ นี่ฮะ ไปต่อเรื่อยๆฮะ มาต่อกันนี่หนึ่งคันฮะมองมาไกลๆให้คันจมๆฮะ มีตัวฮะ หลุดนะ อึ๊บโอ้ดิ้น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 ขึ้นมาโอ้โหหลุดไปแล้วฮะ แวว ว้าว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 หลุดไปแล้วอะตรงงามด้วยฮะ เรียบร้อยฮะ ชกไม่เข้าค้างแล้ว ปล่อยเขาไปฮะ แล้วมาก็ เจอตัวฮะโอ้โหก็จะเจอแต่ละตัวเอาเรื่องกันหลุดหมดฮะ ตัวไม่โตฮะ ไอ้ฮะ ตัวพองามๆฮะ ขอปลดก่อนนะครับ ก็เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะเอาของลงนะฮะ ก็มาดูผลงานเราวันนี้ฮะ สำหรับการปักเบ็ดปลาช่อนนะฮะ นี่ฮะปลาเราวันนี้ฮะ ตัวใหญ่เลยเห็นไหมฮะ ตัวสวยฮะนี่ฮะเต็มกำเต็มกำฮะ ตัวสวยฮะวันนี้ฮะปลาช่อนฮะ นี่ฮะ ตัวดีๆฮะวันนี้ฮะ นี่ฮะ ตัวสวยเลยฮะวันนี้ นี่ปลาเข้าเฝ้าแล้วก็ปลาไหลกินเบ็ดแล้วนะ ก็ผลงานคร่าวๆนะฮะเราไม่ได้มีกิโลชั่งให้ดูนะครับเพราะว่ากิโลไม่เอาไปนะ คร่าวๆก็ประมาณ 7-8 โลได้ฮะ ตัวงามฮะนี่ฮะ ตัวสวยฮะแต่ไม่ค่อยกินเบ็ดนะโอ้โห นี่ฮะ ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะการปักเบ็ดของเรานะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยแชร์ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ฮะสวัสดีครับ